โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะรวมวิธีการลงดันธาตุนะครับ ชั้น สิบ ทุกดันมาให้นะครับ ว่าวิธีการลงเป็นยังไงนะครับ เอออันนี้จะไม่ได้ใช้ปาสคาลนะนะครับ แล้วก็สามารถกรอดูได้เลยนะครับสำหรับดันที่จะลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเวลาไว้ให้นะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game TOPUP CENTER บริการรับเติมเกมมือถือ ขายบัตรเกมราคาถูก ปลอดภัย เติมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองของทุกวันไม่มีวันหยุด หากเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับ สามารถไปที่ลิงก์แฟนเพจด้านล่างนะครับ หรือว่ากดแอดไลน์ at ACK TOPUP อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากป้องแปดเก้าด้วยนะ โอเค ในส่วนของดันไฟนะครับ เราจะต้องมียูอินะครับ เพื่อที่จะการเผาไหม้แล้วก็ตัวแช่แข็งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเฮเวนเนียกับลาเนียได้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ใช้เป็นอีวานได้นะครับ หรือว่าเอ่ออาจจะใช้เป็นตัว heal สามตัวก็ได้นะครับ ตัวนี้เรามียูอิอยู่แล้วใช่ไหมนะครับ ก็ต้องทำอยู่แล้วนะยูอิ support อเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ในส่วนของคารอนเนี่ย เราก็เป็นเอาไว้ลงดันวัวอะไรเงี้ยเนาะนะครับ ก็เป็นตัวที่ทำอยู่แล้วนะครับ เราก็เอามาใช้ แล้วก็ถ้าไม่ใช้อีวานเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็น heal อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ผมว่าอีวานมันก็ครอบคลุมนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะใช้เป็นแบบคารินอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าจริงๆปกติคารินนะคือเขาเอาไว้สำหรับกินกันใช่ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้จะทำทีมเดทก็ไม่จำเป็นต้องทำคารินก็ใช้ตัวอื่นมาแทนเนาะนะครับ อ่ะโอเค แต่ผมจะเซตไว้เป็นอีวานแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ทุกคนมีนะครับ แล้วก็ในส่วนของราเนียเนี่ย อ๋อจริงๆก็มีสี่รูแหละแต่ผมเจาะ แต่ว่าไม่ได้ใส่นะครับ ก็คือจะเอาไว้ทำ speed กับทีม พี วี พี อะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าเออไม่ได้ใช้ละ ก็จะเป็นบวก สิบห้า กับ สิบสอง ชิ้นนี้ก็ไม่ได้ตีนะครับ ชิ้นนี้ไม่ได้ใส่นะครับ เฮเวนเนียนะครับ ส่วนของเฮเวนเนียเนี่ยใส่แค่ สอง ชิ้นนะครับ ซึ่ง ในส่วนของ C ตัวละครนะครับ ก็จริงๆก็ C ศูนย์ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าในเรื่องของดาวเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าผสมได้แล้วแบบเออได้ หก ดาวมาเนี่ย คือบางทีอ่ะเราอาจจะเก็บไว้ใช้ก่อนก็ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราไม่ได้มีปาสคาลอย่างเงี้ย หรือว่าแบบเอออาจจะต้องใช้ปาสคาลในอนาคตอ่ะเอามารอนะครับ ก็เก็บไว้ใช้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาไปเจาะมันนะครับ เอาไว้ใช้เผื่อแบบลงดงลงดันอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงก็จะเป็น ในตัวของอีกาแล้วกันนะโครอานะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะนิดนึง skill ที่เราใช้นะครับ หลักๆก็คือเราจะแช่แข็งนะครับ เออแล้วเราก็ตีแล้วเราก็แช่แข็งแล้วเราก็ตีเนาะวนๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เออแล้วพอจะตายปุ๊บเราก็ยกโล่นะครับฮิวนะครับ ไม่มีปัญหาก็คือ สาม ตัวนะครับ เอาลงเนี่ย อีวานก็ช่วยเรื่องความถึกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีอีก สอง ตัวฮิวนะครับ ไปถึงเนี่ยเราก็แช่ก่อนปึ้งนะครับ พอเวลามันแช่เนี่ยมันจะโดนตีแรงเห็นไหมว่า damage ข้างหลังเนี่ยสามหมื่นเลยเนาะนะครับ นี่นะพอมีอีวานเนี่ยคือ ถึกเลยใช่ไหมถัดมาเนี่ยแล้วก็เฮเวนเนียนะครับอ่ะปากไปนะครับดาบน้ำแข็งแล้วก็ตีเนี่ยก็ สองหมื่นสองพัน นะครับ พยายามเช็คเลือด ของตัวไว้นะอย่างนี้ราเนียเนี่ยนะครับไม่ได้ใส่ของมาก็จะตายแล้วอาจจะแบบ โอเคไปหยุด heal นิดนึงนะแต่เมื่อกี้กด skill ไม่ทันไม่เป็นไร อ่ะเราก็ไป heal สักนิดนึงนะครับแล้วก็กลับมาใส่ skill แล้วก็เดี๋ยวไปยกโล่ต่อระหว่างที่ skill แข็งเนี่ยนะครับมัน cooldown เนาะ ผมก็จะวนกลับมาพอดีนะครับ อันเนี้ยเฮเวเนียตีปกติมันคือมันก็ทำให้มีโอกาสแช่แข็งนะครับเออมีโอกาสแช่แข็งนะครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเรายกโล่ก่อนแล้วกันนะเพื่อความชัวร์นะเพราะว่าเดี๋ยวราเนียเราจะตายนะไม่ได้ใส่ของมานะครับ ก็ถ้าทำใส่สักสามช่องอะผมว่า ลงดันเนี้ยมีสักห้าดาวแล้วก็สามช่องอะมันก็จะชิลละ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็แข็ง ปึ๊บแล้วก็ตีโอ้สี่หมื่นอีวานตีตีตัวแข็งสี่หมื่น อ่ะเฮเวเนียแข็งต่อนะครับ มันจะตายแล้วนะครับก็ ไม่ไม่น่าต้องฮิวละ จับมันแข็งอย่างเดียว อ่ะแต่ว่าพอ skill แข็งมันหมดปุ๊บอ่ะตายพอดีนะครับเรียบร้อย อันนี้ก็คือสำหรับ ดันไฟนะ โอเคนะครับถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของดันน้ำนะครับตัวที่ผมจะใช้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรนะ ก็จะเป็นเรนะครับเอาไว้ให้ตัวมันเนี่ยติดพิษนะครับในส่วนของตัวน้ำเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของโคลอี้นะครับซึ่งโคลอี้เนี่ยเป็น support ที่จริงๆอ่ะก็แนะนำว่าทำมานี่โคลอี้ผมยังไม่ได้ใส่ของอีกชิ้นหนึ่งนะไม่ได้ตีบวกนะครับ แล้วก็เฟิงเยี่ยนเออหลายคนทำเล่น Nightmare หนึ่งหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมนะครับก็เนี่ยเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเฟิงเยี่ยนแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนเดิมคารอน แล้วก็ยูอิอืมเอามายืนฮิวยื้อไปเรื่อยๆนะครับไปถึงเนี่ยเราก็ เดี๋ยว skill ให้มันไม่ฮิวก่อนนะครับก็คือ skill โคลอี้เนี่ย ต้องใช้วนตลอดนะครับแล้วก็ ไปติดพิษได้เลยนะครับ ติดพิษเนี่ยก็จะเป็น skill หนึ่งนะครับ กับ skill สองเนาะสองอันนี้นะครับเรได้นะครับหรือว่ามีครีโอก็ได้อะครีโอเนี่ย นะครับแล้วก็เจนเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าที่ผมเอาเรมาเนี่ยเพราะว่าเรเนี่ยมันสามารถไปใช้ลงดันแสงอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับเออเพราะว่า skill มันอะเป็นสองฮิตเดี๋ยวไปดูที่ดันแสงแล้วกันเอาโอเคทีนี้มาเดี๋ยวมาเล่นดันน้ำก่อนนะครับ มามาถึงเราก็ตัดฮิวมันไปก่อนนะ เสร็จแล้วก็ใส่พิษไปนะครับ จริงๆเนี่ย ไอตัวที่มันจะยืนไม่ค่อยได้เนี่ยจริงๆก็จะเป็นเฟิงเยี่ยนนี่แหละนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำมาเนี่ยก็พยายามใส่ของให้มันนิดนึงแล้วกันนะแบบถึกๆแล้วก็ยืนฮิวยื้อไปเรื่อยๆอ่ะถัดมาผมก็ใส่ skill เรต่อนะครับ ให้มันติดพิษเนาะนะครับเนี่ยยื้อไปแบบเนี้ยเรื่อยๆนะครับ อันนี้เลือดมันยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะ ก็ใส่ เฟิงเยี่ยนไปก่อนนะครับเฟิงเยี่ยน skill ล่างเนี่ยมันจะเป็นการลดป้องกันด้วยเออลดป้องกันของตัว ตัวบอสน้ำนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็อ่ะฮิวทิ้งไว้สักนิดนึง แล้ว skill ยังไม่ cooldown ใช่ไหม มาถึงแล้วก็ตัด heal ต่อนะครับ ดู turn heal ตรงนี้ด้วยนะ เออเมื่อกี้ผมลืมดูแต่ว่าต้องดู turn heal ตรงนี้นะมันหมดพอดีนะครับ ยังโอเคอยู่ แล้วเราก็ใส่เฟิงเยี่ยนไป ก็ระวังเรตายนิดนึงแล้วกันนะ แต่จริงๆเรมันมีพรางตา ไอ้สอง turn แรกอ่ะมันไม่ค่อยโดนอะไรหรอกนะครับ เออเฟิงเยี่ยนมาก็อ่ะเสร็จปุ๊บใส่พิษได้ก็ใส่พิษต่อนะครับ เรเนี่ยจริงๆเป็นตัวที่ดีมากนะอืมถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาไปกินนะครับ โดยการเอาไปเจาะรูก็แล้วผสม หรืออะไรเงี้ยก็พยายามเก็บหกดาวไว้นะครับ หรือว่าแบบ ซี หก อย่างเงี้ยก็ได้นะ ไม่ได้มีปัญหา แล้วก็ที่เรียงอยู่ในตัวพวกนี้ก็คือใช้หมดใช่ไหมล่ะ เออทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็ควรจะทำนะ ตัวแบบ support พวกเนี้ยนะครับ ควรจะทำนะครับ จริงๆนี่มันยังเหลืออีกสองตานะ เราก็เฟิงเยี่ยนลดเกาะได้นะครับ เอาเฟิงเยี่ยนลดเกาะได้ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าอันเนี้ยมันเหลือหนึ่งแล้วก็ไปใส่นี้พอดีปุ๊บเนี่ย ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ เหลืออีกเรื่องนิดนึงนะครับ ยังติดพิษอยู่ เอ้ยติดพิษหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ รอนิดนึงนะครับ ถ้ากลัวว่ามันจะไอ้นี่ไม่ทันก็ใส่ตัวติดพิษมาสองตัวก็ได้นะ อ่ะเสร็จแล้วพอจะตายปุ๊บผมก็เอา พารอนฮิลขึ้นมานะ แล้วก็รอ skill cooldown นะครับ ใส่พิษไป โอเค ติดพิษแล้ว กลับมาติดพิษแล้ว เออบางทีมันไม่ติดนะ มันเป็นโอกาสติด ก็ใส่สองตัวเนี่ยน่าจะชัวร์สุด ถ้าเกิดว่า ไอ้นี่มันน้อยนะ แต่ว่าตัวฮิวคุณก็จะนี่นิดนึงใช่ปะล่ะ อืม ตัวฮิวคุณก็จะหายไปใช่ไหม อ่ะ เราตัดฮิวมันไปก่อนนะครับ อ่ะฮิวแล้วก็ตัดฮิวแล้วกันนะ เนี่ยผ่านแล้วนะครับ ก็คือมันยังติดพิษอยู่เมื่อกี้ตัวตาย ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านผมก็ต้องชุบขึ้นมา โอเค นี่สำหรับดันน้ำนะ ถัดมาเนี่ยนะครับ ก็คือดันดินนะครับ ดันดินเนี่ยเขาจะโดน damage จากการเผาไหม้ แล้วก็ต้องมีตัวกันหมดสตินะครับ ก็เรามีอะไร เรามี sniper เรามีไรเชลนะครับ อ่ะ sniper นี่ก็ก่อนหน้านี้ก็ทำไว้นะใช่ไหมเออเอาไว้ลงเนี่ย ทีนี้ก็มาใช้ลงดันหลักของมันแล้วก็คือมันจะทำให้ติดเผาไหม้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็กด skill ล่างเพื่อให้เผาไหม้เนาะ แล้วก็ใส่ของเหมือนเดิมครับ สองชิ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของแรเชลเนี่ยผมใส่ของเป็นแบบ พี วี พี เน้นความเร็วไว้อะนะครับ เออ ก็เป็นเซตบล็อกสามชิ้น แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบเน้นความเร็วนะครับ ตัวของเรเชลเนี่ยนะครับเขาจะมีเผาไหม้ที่ skill ล่างนะครับ เปลวไฟลุกโชนนะครับ แล้วก็อีวานนะครับ แน่นอนทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วตัวเทพนะครับ เหมือนเดิมถัดมาก็เป็นยูอินะครับ กับคารอนนะครับ ที่ทำไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ไรเชลนะครับ skill ล่างนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเซตนะ แล้วก็อันนี้ skill ล่างนะครับ sniper skill ล่างนะครับ ให้มันติดเผาไหม้เนาะ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวผมใช้เป็นอีกาแล้วกันนะครับ มาถึงก็ปล่อยมันไปนะครับ แล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะยกโล่ได้นะอืม ยกโล่ได้ด้วยนะครับก็ฮิวไปยกโล่ไปนะครับ ดันเนี้ยมันไม่น่าตายอยู่ละเพราะว่ามันมีตัวนี่ตั้งสามตัวใช่ไหม เออไม่น่าตายพอสอง skill นี้หมดปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะไปฮิวนะครับหรือว่าจะไปไลเชลก็ได้ โอ้ sniper ก็โดนแรงเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องฮิวนิดนึงแล้วกันนะครับ เออไปใส่ไลเชลลด debuff มันหน่อยนะครับ โดนตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ลดป้องกันมานิดนึงนะครับแล้วเราก็เอาคารอนฮิว ตรงส่วนนี้ก็อยากให้ดูวิธีการเล่นนะ ตัวเนี่ยก็จะเป็นห้าดาวหกดาวอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่บอก สี่ห้า ดาวก็ ใส่ของให้มันถึกนิดนึงหรือว่าอาจจะเจาะสักรูนึงอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ได้เสียหายถ้า เราอยากเอามันมาลงดันจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวยกโล่สักนิดนึงแล้วกัน หรือว่าใส่เป็นของยูอีก็ได้ เดี๋ยวใส่ติดไฟก่อนแล้วก็เป็นยูอีด้านล่างนะฮะ sniper ก็วนมาพอดี ก็ยิง sniper ต่อ นี่มันก็ยังติดเผาไหม้อยู่นะ เลือดมันก็จะลดเรื่อยๆนะฮะ โอเคยกโล่หน่อยแล้วกันอ่ะกดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ตายอยู่แล้วตัวฮิวเราเยอะ นี้เราก็ยกโล่ต่อนะครับ เนี่ยพยายามวน skill อย่างเงี้ยแล้วก็ดูเลือดมันนะ เออดันนี้ก็เป็นดันอีกดันหนึ่งที่ง่ายนะเพราะว่ามีอีวานมาช่วยยืนนะครับทำให้ เราถึกขึ้นเยอะนะครับตัวของตี้เราอ่ะมันถึกขึ้นเยอะนะครับตัวที่แบบว่าไม่ได้ใส่ของหรืออะไรเงี้ยนะครับเออ มันถึกขึ้นอืมนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆจะไปหาตัวที่มันแบบได้ เผาไหม้มาก็น่าจะมียูริอีกตัวหนึ่งมั้งเออที่มันปาไฟอย่างเงี้ยไอตัวนั้นก็ปาแรงด้วยนะ เดี๋ยวผมฮิวคารอนทิ้งไว้นะครับจะตายแต่ว่ามันก็น่าจะเผาได้ ครบ turn แล้วแหละนะฮะ sniper ก็จะมาอีกแล้วเดี๋ยวฮิวอีกทีนึง ปึ้ม โอเคนี่ก็น่าจะผ่านเรียบร้อยนะครับ นี่ sniper น่าจะตายไหมเกือบนะ คิวทิ้งไว้ดีกว่า แล้วก็ไหม้ปึ๊บ ไหม้ไหม sniper ไปแล้วนะครับ โอเค แต่ว่ามันก็จะตายแล้วแหละ นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ดันถัดมาเนี่ยนะครับ ก็คือดันธาตุแสงนะ ในส่วนของดันธาตุแสงเนี่ยนะครับ ก็จะมีโจ๊กเกอร์ ซึ่งก็อาจจะต้องเจาะนิดนึงแล้วกันนะ แล้วผมก็เจาะไว้นะครับ ใส่ของสามชิ้น ของอันนี้ไม่ได้ใส่นะ ไอชิ้นสุดท้ายมาเพิ่งเจาะนะ แล้วก็เออยังไม่มีของใส่นะครับ ก็ใส่มันแค่สามชิ้นก่อนนะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโครอี้เนาะ โครอี้เนี่ย ใช้เยอะนะครับ เออใช้ลบ buff ได้อะไรได้นะ เดี๋ยวดันมืดเนี่ยก็ใช้นะครับ อ่ะก็จะเป็นตัว support นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ตีบวกหนึ่งชิ้นก็เท่ากับใส่สามชิ้น แล้วก็ ที่เหลือก็เป็นเซตบล็อกนะสี่ชิ้นนะครับ ถัดมาก็เป็นคารอนกับ ยูอิเหมือนเดิมนะ ตัวเนี้ย อันเนี้ยเป็นยอนฮี ได้ ถ้าไม่มียอนฮีก็ใส่เป็นเรนะครับ เพราะว่าเรเนี่ยเขาจะมี อย่างที่บอกว่า skill เขาอะจะเป็นฮิต นะครับสองฮิตนะครับ เออ ในส่วนของยอนฮีอ่ะเขาจะเป็นสามฮิตเนาะ นี่นะครับ เราจะเน้นฮิตนะ ดันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สามฮิตนะครับสามครั้งนะครับเห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นสามครั้งเหมือนกันนะครับ มันเน้นทำลายเกาะนะครับ เปิดมาเนี่ยเราจะใช้ skill โจ๊กเกอร์ก่อนนะครับ โจ๊กเกอร์หนึ่ง สอง แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อถัดมาเนี่ยก็โครอี้เนี่ยนะครับ skill เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ทำความเสียหายสามครั้งได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่กันช็อตเนาะ สำหรับโครอี้นะที่เอามาเนี่ยก็คือเอามากันช็อตนะครับ อ่ะแล้วก็เรเองเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมี skill สองฮิตอย่างที่บอกไป แล้วก็ใส่ฮิตทำลายเกาะวน skill ไปเรื่อยๆ แล้วพอจะตายแล้วก็ heal นะครับ โอเคมาดูในเกมกันเลยนะครับ มาถึงเนี่ยเปิดไปที่โจ๊กเกอร์ก่อน นี่นะครับโจ๊กเกอร์เนี่ยเขาจะมีตีทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับ แล้วก็อันบนเนี่ยจะเป็นสามครั้ง นะครับ แล้วก็เหมือนตัวเขาเองเนี่ยจะตีเบิ้ลด้วยนะสำหรับโจ๊กเกอร์นะครับ ก็พยายามทำให้ ตัวถึกนิดนึงนะ อืม อันนี้ผมจะใช้มาเป็นเรแล้วกันนะครับสำหรับการทำลายเกาะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆฮิว ค่อยๆฮิวไปเรื่อยๆนะอ่ะเรก็จะเป็นสองฮิตนะ ปึกๆนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันแอบตีแรงอยู่นะครับสำหรับ ในส่วนของดันแสง เดี๋ยวเราจะฮิวสักนิดนึงแล้วกัน ใช้ skill เรเสร็จปุ๊บเราก็มาฮิวต่อนะ เดี๋ยวเรตายนะ แต่จริงเรตายก็ไม่มีปัญหา แค่อย่าให้โจ๊กเกอร์มันตายก็พอนะ อย่าให้โจ๊กเกอร์ตายก็พอนะครับ นี่ skill โจ๊กเกอร์วนมาแล้ว เราก็กลับไปใช้หน่อยนะ หลังจากที่เราฮิวเสร็จนะ แต่จริงๆอ่ะในส่วนของเรอ่ะก็ใช้เป็นอย่างที่บอกนะยอนฮีดีกว่าเพราะว่ายอนฮีเขามีเกราะ นะครับอันนี้ผมก็เอามาลงให้ดูเฉยๆก็คือเรเนี่ยทำมาแล้วก็เออมันก็เอามาใช้ได้อ่ะถ้าตัวมันถึกพอนะครับอ่ะเรตายไปแล้วไม่เป็นไรช่างมันนะครับ แค่อย่าให้โจ๊กเกอร์ตายก็พอตัวนี้ตัวสำคัญที่เอาไว้ทำฮิตแต่ว่าฮิตเนี่ยเหลือแปด หกฮิตเองเห็นไหม เออเหลือหกฮิตเองถ้าเรตายถัดมาเนี่ย เราไปใช้โคลอี้ต่อได้นะครับ skill ล่างนะ skill ล่างโคลอี้เนี่ยนะครับเขาจะนับสามฮิตหนึ่ง สอง สามเนี่ยแล้วเราก็ตีนะครับเออระหว่างนี้เราก็ ตีไปพอกรอบมันหมดปุ๊บเนี่ยตัวมันจะบางมากอ่ะเราก็ฮิวอย่าให้โจ๊กเกอร์ตายนะมันก็เป็น dealer damage เหมือนกัน ตีธรรมดาก็น่าจะตายแล้วแหละเห็นไหม แปดร้อยนี่ก็ลดไปเป็นข้อเป็นข้อนะครับ อ่ะทีนี้ก็ปาไพ่ไป skill ปกติ ปัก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 นะครับ ครึ่งหลอด เบาๆยังครึ่งหลอดอะคิดดูดิ พอกรอบหมดแล้วมันบางมากอันนี้เราก็ฮิวหน่อยนะครับเอา คารอนฮิวหน่อยนะครับอย่าให้โจ๊กเกอร์ตาย นี่ก็น่าจะผ่านแล้วแหละนะ โอเคนะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับเป็นในส่วนของดันธาตุมืดนะครับ ในส่วนของดันธาตุมืดเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้การติดสถานะเลือดไหลนะครับซึ่งตัวเนี่ยนะครับเราต้องมีอยู่แล้วนะรีโอถ้าใครไม่ได้ทำ ต้องทำนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้กันเดทนะครับเราเอาไปใช้ลงด่าน อะไรต่างๆได้นะครับเออเอาไปใช้ลงปราสาทกันเดทได้นะครับอืมตรงส่วนนี้ก็ผมก็จะใส่เป็นเซตบล็อกนะบวกสิบสอง อันนี้คือเจาะรูนะ แล้วก็ในส่วนของ ซี หก อ่ะ ของรีโออ่ะนะครับเขาจะถ้าเขาตายอ่ะเขาจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยก็เป็นตัวที่ไม่ได้ต้องเอาไปกินนะต้องมาทำนะครับก็มี ซี หก ก็เอามาลงได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นยูอินะครับเหมือนเดิมนะครับหรือว่าจะใช้เป็นตัวของ คารอนก็ได้ถ้าเกิดว่ากลัวฮิวไม่ทันนะหรือว่าอาจจะเป็นลีน่าอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เออแล้วก็ตัวนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นลูซี่นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยนะครับก็คือเราจะใช้ในส่วนของการลบ buff นะครับ แล้ววิธีการเซตเนี่ยเอ่อในส่วนของตัว อีกตัวหนึ่งที่เอาสถานะเลือดไหลเนี่ยคุณจะใช้เป็น พีดัมก็ได้พีดัมก็เดี๋ยวจะมีกิจใช่ป่ะล่ะเออถ้าเกิดว่าทำพีดัมไว้สักตัวหนึ่งก็ไม่ได้เสียหายหรือว่าอ่ะเรก็ใช้ได้นะครับเรก็มีสถานะเลือดไหลแต่ว่าโอกาสของเรเนี่ยนะครับจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรเนี่ยมันอเนกประสงค์แต่ถ้าเกิดว่ามาดันมืดเนี่ย มันจะ เลือดไหลไม่ค่อยติดนะครับอาจจะลำบากนิดนึงนะครับอืมก็อาจจะไปดู ในส่วนของ พีดัม อย่างที่บอกอย่างเงี้ยนะครับมันน่าจะดีกว่านะเออก็แนะนำนะครับเป็นพีดัมไม่ก็เอารีโอเนี่ยนะครับไปยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยใช่ไหม เอารีโอไปยืนอยู่หลังเพื่อให้มันได้ damage เยอะที่สุดนะครับแล้วก็เราก็พอเวลาโดนลดก่อนเนี่ยนะครับเราก็ล้าง skill ของ ลูซี่นะครับหรือว่าโคลอี้ก็ได้นะครับโคลอี้เนี่ยเห็นไหมบอกเราทำมาได้ใช้แล้วเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเซตนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงหน่อยแล้วกันเป็นโครอา มาถึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดไปที่ ตัวนี้ก่อนนะครับ รีโอนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะต้องล้าง buff เนาะ แล้วเราก็ใช้พีดัมก็ได้นะครับ เป็น skill ล่างนะ ตัวของพีดัมนะครับ เป็น skill เลือดไหลเป็นอันล่างนะ หรือไม่ก็เป็นพีดัมอันล่างก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ล้าง buff แล้วก็รีโอนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ติดเลือดไหลนะครับ พยายามอย่าให้มันตายแล้วกันเนาะ นี่เห็นไหม มันจะลดพลังป้องกันเรานะครับ เวลาที่มันลดพลังป้องกันเนี่ย เราต้องล้างทันทีนะ ไม่งั้นตัวเราจะแบบจะตายนะครับ นี่ โอ้โห พีดัมผมจะตายละ นะ เดี๋ยวอาจจะต้องใส่ดีโอเสร็จแล้วก็ต้องฮิวนิดนึง โอ้โห ไม่ทันวะ เดี๋ยวต้องชุบแล้วกัน เดี๋ยวลองเล่นไปก่อน ไม่เป็นปัญหา เพราะว่าตัวพีดัมมันอ่อนอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรมัน ดันเนี้ยน่ารำคาญนิดนึงตรงที่ อ๋ออาจจะต้อง ลดพลังป้องกันน่ะ เราต้องล้างตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า stack มันไม่ไอเนี่ย เราก็จะไม่ไหวนะ มันจะยืนไม่ได้นะครับ ต้องทำของกันมาแน่นๆนิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวฮิวให้มันหน่อยแล้วกัน เฮ้ยนี่มันยังติดเดทนะเนี่ย อ่ะลดพลังป้องกันมาอีกแล้วนะครับ เราก็ล้าง ล้างก่อน เล่นยากนิดนึงนะ ดันมืดอะแล้วก็พีดัมนะครับ ใส่ อ่า skill เลือดไหลไป ถ้ามันไม่โดนตีก็ดีไปนะครับ ถ้าโดนตีก็ซวยนะครับ ฮิวถัดไปเนี่ยก็ไม่มีละ เดี๋ยวจะไปวัดกันที่รีโอแล้วกัน เราก็เลยเอารีโอยืนข้างหลังนะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ ใส่ต่อนะ เลือดไหลต่อ อ่ะให้มันติด stack นะครับ แล้วก็รอมันลดเกาะ ระหว่างที่มันยังไม่ ระหว่างที่มันยังไม่ลดเกาะนะ เราก็ใส่ skill อะไรใส่ได้ก็ใส่ไปนะครับ บนล่าง อันนี้ลดเกาะมาแล้ว แล้วก็ ต้องมีลดเกาะสองตัวนะ ดันเนี้ยนะครับ ตัวเดียวไม่ไหวนะ มันโดนตีแรงนะครับ โดนตีแรง อ่าพี่ด้ามผมตายละแต่ชุบมาพอดี ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวฮิว ฮิวหน่อยไหม ยังไม่ต้องนะ อ่ะชุบหน่อยแล้วกัน แล้วก็ใส่ให้มันเลือดไหลไป มันจะได้เร็วขึ้น ตัว support เนี่ยมันถึกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รีโอเป็นตัวที่ต้องทำ อย่างอย่างว่านะ สี่ตัวจริงๆสี่ตัวเล่นเรื่อยๆนะมันก็ไหวนะครับ อันนี้มันยังไม่ได้ลดเกาะใช่ไหม แล้วก็รีโอเนี่ยมันตายเกิดได้หนึ่งครั้ง อาจจะไม่ต้องพะวงเรื่องฮิวขนาดนั้นนะ อ่ะพี่ดำถ่ายอีกแล้ว โอ้โห นะครับ อ่ะ เกาะมาปุ๊บเราล้าง เราล้างต่อ
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
โอเค แต่ก็น่าจะผ่านนะครับ ไม่น่ามีปัญหา ตายไหมไม่รู้ เนี่ยผ่านเรียบร้อยนะครับ เออ มันเลือดไหลนะ ก็ damage ของส่วนของ damage เลือดไหลเนี่ยจะอยู่ที่ damage ของรีโอนะ ถ้าเกิดว่าแบบทำมาดีอะไรเงี้ย หรือว่ารีโอเราแรงอ่ะ มันก็จะง่ายนะครับ อ่าแล้วก็นี่ก็เป็นในส่วนของการลงดันนะครับ ทั้ง ห้า ดันนะครับ ชั้น สิบ โดยที่ไม่มีปาสคาลนะ วิธีการก็มัดรวมมาให้นะครับ แล้วก็กดอย่างที่บอกตามเวลาได้เลย คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากไปละ สวัสดีครับ